วันนี้เรามากับคลิปแนวความรู้บ้างนะฮะรีวิวรถเยอะแล้ว นี่อยู่กับ เขาเรียกว่าเป็นทั้งผู้แนะนำวิธีการใช้รถและดูแลรถของร้านเรานะฮะที่ทำให้รถไม่เอี่ยมอ่องแบบนี้ตลอดเวลา นะครับอันนี้ก็เอเวอเรสต์ตัวโอ้ตัวท็อปนะเนี่ยขับ4 4x4 นะฮะ16นี่ ว้าวประตูไฟฟ้าด้วยนะทำไมการทำความสะอาดรถเรานี่ต้องใช้แบบ อันนี้อะไรเครื่องเป่าด้วยทำไมเราไม่ใช้ผ้าถูๆอย่างเดียว
ถ้า อันดับแรกเลยฝุ่น
ฝุ่น
ริ้วรอยที่ มันเกิดจากฝุ่น อันนี้เราจะใช้ลมเป่าก่อน เป่าเป่าเพื่อทำความสะอาดฝุ่น ปกติรถเรามันไม่ค่อยได้อันนี้อยู่แล้ว เราแค่เป่าทำความสะอาดแค่ทำความสะอาด
หมายถึงว่าเราล้างมันรอบนึงแล้วปุ๊บมันก็สะอาดแล้วแหละแต่บางทีมันจอดทิ้งมันฝุ่นเกาะก็แค่เป่าก็พอ
ใช่ ถูกต้องใช่ครับ
ใช่ไหมก็เลยต้องเป่าเป่าเอามันเร็วกว่าเหรอ
เร็วกว่าสะดวกกว่าด้วย
โอ้
อันนี้
มีน้องเลยอะไรเนี่ย
แมลงจีซอน ตายยังครับ
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ตายแล้ว แมลงจีซอน
อ๋อนี่ฮะก็จะมีแมลงอะไรอย่างนี้บ้างแล้วมาเกาะบ้างบางทีแล้วก็ทำความสะอาดแบบนี้เนี่ยฮะไหนๆก็ถ่ายคันนี้แล้วก็เห็นไหมวิธีทำนะเราดูแลรถดีนะครับคือทุกคันรับประกันเลยว่าสภาพสวยแน่นอนล้างทำความสะอาดแทบตลอดเวลานะ นี่อันนี้ก็มีเครื่องปรุงเครื่องเป่าอย่างดี ไหนๆก็มาถึงคันนี้ละงั้นไหนรีวิวคันนี้นิดนึงกันหน่อยแล้วกันนะครับ สวยนะคันนี้ เอเวอเรสต์นะครับโอ้โหสีส้มตัว เอเวอเรสต์ Pro Max แล้วกันนะ17 Pro Max มันสีนี้เนาะสียอดนิยมเขาก็คันนี้เลยนี่ราคาล้านหนึ่งต้นๆออกใหม่เกือบ2 ล้านมาหาเราเหลือล้านเดียว save ไปหลายแสนนะฮะ ออปชั่นก็เยอะ พาดูมีอะไรบ้างนะฮะนี่ดิ นี่กระจังหน้าเนี่ยโคตรเท่โคตรเฟี้ยวนะแล้วไฟหน้าเนี่ยชอบมาก ใหญ่แล้วก็มีความผสมผสานหลายๆอย่างนะไม่ว่าจะเป็นไฟ LED โปรเจคเตอร์นะฮะมีรวมกันแล้วก็ออกแบบได้สวยด้วยสว่างตาแตกเลยเซ็นเซอร์หน้านี่ก็มีให้ด้วยไฟตัดหมอกมีให้ครบ เป็นบอกเลยว่าเป็น7ที่นั่งที่ออปชั่นน่าจะเยอะที่สุดแล้วนะครับในบรรดา7ที่นั่งไซส์ใหญ่นะ กล้องรอบคันเซ็นเซอร์รอบคันนะแล้วก็ล้อแม็กนี่ เดิมๆสภาพริ้วรอยไม่มีนะยางกู๊ดเยียร์ครับคันนี้ ดอกเหลือๆใหม่เก็บนะฮะปี 2022 ดูดิ กระจกก็จะมีกล้องรอบคันแบบนี้กระจกโครเมียมมีไฟเลี้ยวติดกุญแจ keyless นะฮะเปิดมาภายในนี่โคตรใหม่นะให้ดู มีการตกแต่งที่เรียบหรูดูแพงนะฮะลายไม้ตกแต่งด้วยหนังสีครีมแล้วก็ที่เปิดประตูมีเอกลักษณ์มากๆนะฮะภายในก็จะประมาณนี้ดูคอนโซลกลางความใหม่กระจกตัดแสงแบบออโต้ไฟส่องสว่างสีขาวนะฮะปรับเบาะไฟฟ้าเป็นแบบคู่หน้าเรียบร้อยแล้วด้วยพวงมาลัยก็มัลติฟังก์ชันนะฮะ หน้าจอใหญ่โคตรนะฮะเป็นจอ iPad ได้เลย พอๆ iPad เลย แล้วก็ wireless charge มีหัวเกียร์แบบนี้นะเกียร์ออโต้สวย แล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็ระบบปรับโหมดขับขี่นะ drive mode มีให้เลือกถึง 3 โหมด นะฮะ สวยนะ เป็นรถที่บอกเลยว่าทั้งดีไซน์ออปชั่นนี่คือ ดีมาก ดูเก๊ะเก็บของตรงกลางแบ่งเป็น 2 ชั้นแบบนี้ หลังคาซันรูฟมีให้นะ แล้วดูเบาะดีไซน์โคตรเท่โคตรเฟี้ยวนะฮะรับประกันโครงสร้างเดิมด้วยนะครับ ดูนะ mark เดิมยังอยู่ครบทุกจุด แล้วก็ฟอร์ดที่เปิดฝากระโปรงจะมาอยู่ฝั่งนี้เนาะ มาอยู่ฝั่งคนนั่งข้างแทนก็ไม่รู้จะเป็นข้อดีหรือไม่ดีนะฮะ เพราะว่าถ้าอยู่ฝั่งนู้นก็ต้องเดินอ้อมมาเปิดฝั่งนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพามาดูต่อที่ภายในด้านหลังบ้างนะคันนี้ชอบมาก สวยกิ๊บ ข้างหน้าด้านหลังดีไซน์ดีด้านหลังมีแอร์หลังให้นะ แอร์หลังจะอยู่ด้านบนนี้ แล้วก็ที่พักคงพักแขนนะฮะ พลิกออกมาอย่างนี้ได้เลย แล้วก็ โอ้โหค่อยๆไหลมานะตอนแก้วน้ำได้อีก2จุดด้วยที่นั่งกว้างขวางสบายมาก นะฮะแล้วก็ตรงด้านล่างจะมีช่องเสียบสายชาร์จมีให้แบบ2รูเลยแต่มืดนิดนึง ก็มีช่องเขาเรียกอะไร U เอาง่าย Type C กับ USB นะมีให้2แบบปรับแอร์ผ่านตรงนี้ได้ นะฮะ แล้วก็ไฟส่องสว่างข้างๆมีด้วยนะฮะ สวยนะ นั่งได้ถึง7คนเบาะสามารถพับได้นะฮะ นี่นะ ด้านหลังประมาณนี้ พับลงก็ได้ เอาขึ้นก็ได้ ถ้าสมมติไม่มีคนนั่งมาเผื่อไปกันแค่ประมาณ2คนนี้ก็พื้นที่เก็บของค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ท้าย เปิดให้ดู อีกรอบ นี่ท้ายสวยๆนะตัวหนังสือเนียนกริบ ระบบไฟฟ้าครับแค่กดปุ่มก็เปิดได้เลย แล้วก็ชอบอีกอย่างหนึ่งมากเลยของรุ่นนี้เป็น7ที่นั่งรุ่นเดียวที่น่าจะทำได้นะมีรุ่นอื่นดีไหมไม่น่ามีนะดูทำได้คือทำอะไร ว่าแค่กดปุ่มนะครับพับเองเลยเป็นระบบไฟฟ้าครับผมไม่ต้องออกแรงเยอะ ได้ทั้ง2เบาะนะฮะเป็นเบาะแถว3นะทำได้ smooth อย่างนี้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีช่องพวกเก็บอุปกรณ์อะไร ฉุกเฉินพวกแม่ลงแม่แรงนะฮะ แล้วก็ไม่ได้แค่เอาลงได้อย่างเดียวสามารถเอาขึ้นได้ด้วย เด้งขึ้นมาเองอัตโนมัติอย่างนี้เลยนะฮะโคตรดี นี่นะ นี่ ใช้งานโคตรง่ายนะครับคือเป็นระบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว นี่ด้านหลังไม่เคยโดนนะฮะ น็อตไม่เคยขยับ ตอนปิดก็ปิดง่าย แค่กดปุ่ม ลงเองอย่างนี้เลย smooth มากนะฮะ สวยงามนะฮะกับเอเวอเรสต์ตัวนี้ นี่ แล้วเดี๋ยวไปดูนั่งด้านในให้ดูกันหน่อยดีกว่า เดี๋ยวอยู่ด้านนอกเสียงเข้าเขาเป่าลมอยู่ฮะ นี่ ด้านในมุมมองจากฝั่งคนนั่งหลังบ้างแล้วเนาะเผื่อเป็นคนแบบรถครอบครัวอยากรู้ว่าลูกจะนั่งสบายหรือเปล่า บอกเลยว่านั่งโคตรสบาย พื้นที่โคตรเยอะเหยียดคงเหยียดขาได้หมด นะฮะแล้วก็ตรงนี้มีนี่ด้วย ปลั๊กสามตา แต่มองไม่เห็นอีกแล้วมืดนิดหนึ่งนะพี่ขออภัยพี่ฮะ แล้วก็ดูดิ คือแบบ มุมคือดีกว้างนะฮะ พวงมาลัย multifunction มีทั้ง cruise control ล็อกลงล็อกเลนนะฮะมีหมด โอ้ คุ้มนะ ดูดิ คือแบบภายในคือดี ใหญ่ แล้วก็อย่างที่บอกดูลองตั้งใจดูดีๆ แค่มองปุ๊บไม่เหมือนรุ่นอื่นเลย การเปิดประตูปุ๊บแบบนี้ งานล็อกนู่นล็อกนี่ดีไซน์เขาคือแบบมีเอกลักษณ์มาก เป็นรุ่นที่ ดีไซน์ค่อนข้างมีเอกลักษณ์นะ รู้สึกว่าใครที่แบบชอบคนไม่เหมือนใครเนี่ย รุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์เลย เพราะรถเขามีดีไซน์เป็น จุดเด่นเป็นของตัวเองอะฮะ คือไม่เหมือนใคร เครื่องก็ได้ไบเทอร์โบเรียบร้อยแล้ว เสียงลมดังนิดนึง นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคันนี้นะพี่ แต่เรายังมีอีกหลายคันมากมายนะ หน้าเก่าแบบนี้แล้วก็มี สีขาว ราคาเบากว่า 300,000นะฮะก็มีหลายหลายแบบให้เลือกนะฮะ ใครที่ชอบแบบไหนนะพี่ ไม่ได้มีแค่คันนั้นคันเดียวแบบนี้ยังมีหรืออยากได้แบบอื่นมีกระบะมีให้เลือกอีกเพียบนะ หน้าป้ายแดงก่อนป้ายแดง เก่ากว่าป้ายแดงไปอีกนะฮะ ก็มี รถมีแทบทุกปี มีทั้งราคาเงินสดและราคาเงินผ่อนราคาเริ่มต้นตั้งแต่หลักหมื่น และมกราคมนี้ใช้แบงค์10เป็นส่วนลดได้เดือนสุดท้ายแล้วนะครับ ใครที่มีแบงค์10อยู่รีบนำมาเป็นส่วนลดได้เลย 100,000สำหรับใครที่สนใจอยากซื้อรถกับเราที่แคปหน้าจอทักบ้านเขียนมาเลยที่ @123b ซื้อมือ 2 กลัว รถย้อมแมวมาที่นี่ไม่ต้องกลัวเพราะมีรับประกันโครงสร้างให้ไม่มีชนหนักชนหนักความย้อมแมวปลอมใหม่เจอรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะฮะใครสนใจอย่าลืมทักบ้านเขียวมาหรือโทรมาได้เลยนะครับเบอร์อยู่หน้าโปรไฟล์นะครับผม ได้ทั้ง 3 แพลตฟอร์มนะสะดวกดูแพลตฟอร์มไหนก็ติดต่อมาทั้งแพลตฟอร์มนั้นได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ